สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมคณะรัฐมนตรีกับผม Wichit Dittaprasop ครับประปกเกล้ารุ่นที่ 8 ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ซึ่งเป็นองค์การภาคประชาสังคมองค์การภาคประชาชน NGO Thailand ครับ ทางรายการเราเปิดสายด่วนให้คำปรึกษาข้อกฎหมายกระบวนการทางกฎหมายขั้นตอนการร้องทุกข์ร้องเรียนตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับมือถือดินไลน์ 0645166794 วันนี้ตรงกับวันที่ 9 มิถุนายน 2568 นะครับ ผมเองได้มีโอกาสนะครับได้รับแจ้งจากพี่น้องประชาชนที่ไปใช้บริการที่สภ.อุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาว่า ได้รับการบริการรับการดูแลอย่างดีจากพันตำรวจโทพเนตรมีสวัสดิ์สารวัตรสอบสวนสภ.อุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับผมเองก็ได้มีโอกาสไป จัดทำคลิปข่าวเพื่อชื่นชมตำรวจน้ำดีของสภ.อุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็อยากจะเรียนพี่น้องชาวไทยว่าเจ้าที่ตำรวจนะครับ ที่เป็นตำรวจน้ำดีหรือที่ให้บริการประชาชนนั้นยังมีอยู่มากมายทีเดียวเราต้องช่วยค้นหาตำรวจน้ำดีเพื่อช่วยกันส่งเสริมและให้กำลังใจครับ วันนี้วันที่ 9 มิถุนายน 2568 ครับ ดังที่ทราบโดยทั่วกันแล้วนะครับว่าวันนี้ นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรครับลงพื้นที่นะครับไปที่จังหวัดกาญจนบุรี ไปติดตามบางช่วงบางตอนเชิญครับ
เอาเลยเลยแก้ว
มันมีความแบบ มันสดชื่นนะมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรจะพูดว่าใสมันก็ใสนะ
แต่
มันแบบ
มันมีแร่ธาตุคล้ายๆเหมือนน้ำแร่นะแต่ว่าตรวจแล้วทุกอย่างมันเข้ามาตรฐานหมดไม่มีปัญหาเลย
เราจะแบบลองดื่มเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะรู้ว่ามีแร่ธาตุหรือไม่หรอกว่ามันก็เป็นรสชาติเหมือนน้ำขวดเราเลยอ่ะดีๆเลยอ่ะน้ำดีๆเลยอ่ะ
ครับ รสชาติ ได้ดี
หมอลองไหมลองขวดดู ขออนุญาต
อ่ะไปเติม เติมให้ท่านรัฐมนตรีกินนี่กินไปแก้วแล้ว
มันไม่มีกลิ่นอะไรเลยอ่ะมันแบบไม่มีมันไม่ใช่มันไม่แบบ
ไม่มี ใช่ครับ
แล้วหลังจากที่ท่านนายกถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อยนี่แหละนะคะทุกท่านคะเตรียมปรบมือต้อนรับท่านนายกดังๆนะกระซิบไหมกระซิบบอกพูดดังไม่ได้
จังหวัดกาญจนบุรีและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องที่ศึกษาและสำรวจออกแบบ โดยใช้งบประมาณปี 2566 ถึง 2568 มีแผนก่อสร้างตั้งแต่
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้สนองพระราชปณิธาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการทรงสืบสาน รักษา และต่อยอด
การพื้นที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาล ขอรายงานผลการดำเนินโครงการจัดหาน้ำบาดาล
เรื่องเลยนะคะ วันนี้ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ ได้มาดูเรื่องของโครงการน้ำบาดาลขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ จริงแล้วเนี่ยเรื่องโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างมากมายนะคะ เมื่อกี้ก็เห็นแล้วว่าตัวเลขเนี่ยเราสามารถสุดท้ายแล้วเนี่ยช่วยได้เกือบ100,000 ครอบครัวเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ทำให้พี่น้องได้รับประโยชน์โดยทั่วกันนะคะ แล้วก็โครงการนี้นะคะก็เป็นโครงการที่ อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะก็ทรงเล็งเห็นนะคะว่าเรื่องน้ำเป็นปัจจัยสี่เป็นปัจจัยสำคัญของชีวิตพี่น้องประชาชนทุกๆคนนะคะและเมื่อ